กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยหนึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ สาม บทที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับ สาธุ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควา ขอไปครับ ภิกขุอมันเตสิภควโตติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมารถายาเอกาทสานิสังสาปฏิกังคากตเมเอกาทสะสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสทังวากามติ ตุวตังจิตังสมาธิยติคุ มุขวันโนวิปัสสีทติอาสัมมุโหการังโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารถายาอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังคา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิอโนทิ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสเพสตาเวราอภยาปชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปานาอเวราอภยาปชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพภูตาอเวราอภยาปชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปุคลาอเวราอภยาปชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ สพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหันปริหรันตุหูติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสพเพปุรติมายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายาอนุทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายาทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายปานาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายปานาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายา ทิสายปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตติมายาทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตติมายาอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตติมายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคา สุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตระอุตรายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ สพเพปุรัตติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนา อเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพอุปริมายะ ทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายาทิสายะอิทิโย อเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชา อัพยาปชาอเวรา อเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายาทิสายาอาริยาอเวราอัพยาปชา อนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุตรายาทิสายะอาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพทักขิยะทักขินายาทิสายะ อริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุปะสเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพเหติมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุปริมายะ ทิสายะอริยาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปุรัติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุตรายาทิสายะอนาริอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพทักขินายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุตรายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพทักขินายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพเหติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุปริมาอุปริมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปุรติมายาทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปัจฉิมายาทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุตรายาทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพทักขินายาทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพอุตรายาอนุทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพทักขินายาอนุทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสเพเหติมายาทิสายะเทวะอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ สัพเพ อุปริมายาทิสายาเทวาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายาอนุทิสายะ อเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชา อนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุ อุปริมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุหูติอิเมหิทะสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีระวะปีระนังวเชตวาอปีระนายะ อุปคาตังวเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสตาเมตายะเมตาติ เมตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะ สัพพพยาปาปะ สัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเตเจโตวิมุตติเจติ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุ ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโส สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจะและอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจะยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาสูรจันทร์และราชาคุณาวันตานาราปิจะ ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมมาราจะอินทาจะพรหมาและอินทราช โลกปาลาจะเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสสาจะยมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจะผู้เป็นกลางผู้จ้องผาน สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทโวมะตัง ให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจะ และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุละเพเจว่าเราพันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชทนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุสัพพทาเยวะ มะลายสิ้นจากสันดาน ยัตถชาโตภเวภเว ทุกๆภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาสั่ง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจะพระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทพพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพนั้น มาโรกาสังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน สาธุ จบคลิปที่สามครับ